สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ไม่มีคลิปสั้นนะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่นีอัดเสียงนะคะ เสียงมันไม่ค่อยชัดอะค่ะ มันทำให้เกิดความรำคาญในการรับฟังเสียงอะนี่ก็เลยเลือกที่จะตัดคลิปนั้นออกไปก็ไม่ได้ตัดคลิปสั้นนะคะ แต่ว่ายังไงนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เรื่องราวดีๆที่นี้ได้จากการที่นี้ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ จากการที่นี้หยิบจับเรื่องที่นี้เจอในแต่ละวันอ่ะก็ยังมีมีมาเล่าให้ฟังต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะนี้ได้เรื่องราวนี้จากการที่ buddy ของนีนะคะ คือน้องตั้มอะค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของน้องเอง แล้วก็เผอิญว่าเราคุยกันในทุกๆเรื่องและเรื่องนี้ค่ะนีคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตนีจึงหยิบจับมา และนี้ให้หัวข้อสำหรับที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ การที่เราคิดจะเทคแคร์ใครสักคนนะคะให้ดูแลเท่าที่มีกำลังนะคะ เหตุผลที่นีให้หัวข้อสำหรับที่จะคุยกันในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าน้องตั้มค่ะ เป็นน้องที่เป็นมนุษย์ของขวัญนะคะ ที่นีเคยเล่าให้ฟังเมื่อคลิปก่อนๆนะคะ ว่านางจะเป็นคนที่ชอบของขวัญมาก และคนที่ลักษณะพิเศษของคนที่เป็นมนุษย์ของขวัญนั่นก็คือเขาจะเป็นคนที่มีมีความละเอียดอ่อนในใจค่อนข้างสูง และเป็นคนที่ชอบเทคแคร์คนอื่นมากอะค่ะ วันหนึ่งนะคะ เราเคยมาคุยกันเนื่องจากว่ามีคนโทรมายืมเงินน้องนะคะ แล้วน้องก็บอกว่าน้องรู้สึกไม่สบายใจที่เขามายืมเงินแล้วน้องช่วยเหลือไม่ได้นะคะ ซึ่งน้องเองน้องก็ไม่ได้มีพร้อมที่จะ support เสมอ และคนคนนี้ก็มายืมเงินหลายครั้งแล้วไม่ได้มายืมแค่ครั้งเดียวนีบอกให้เขาบล็อกเขาก็ไม่บล็อกนะคะ เหตุผลเดียวที่ไม่บล็อกก็คือเขาบอกว่าเพื่อนคนนี้คือคนอื่นเลิกคบไปแล้วสงสารเขาก็ยังอยากจะคบไว้ แต่การที่เราคบเพื่อนสักคนหนึ่งอะค่ะ แล้วเพื่อนคนนั้นอาจจะคิดถึงเราเฉพาะในเวลาที่เวลาที่เขาเดือดร้อนนะคะ นี่เคยชี้ให้น้องเห็นอยู่ว่าจริงๆแล้วการคบเพื่อนอะมันควรจะเป็นในเส้นทางที่เราอะค่ะ support กันและกัน ไม่ว่าเราจะ support เขาหรือเขา support เราแต่จะช่วยกันดึงขึ้นนะคะ ดึงกันขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราอะเดินทางคู่กันไปเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราทั้งสองคนดีขึ้น แต่ในกรณีนี้นะคะน้อง น้องอะค่ะ สงสารเขาเพราะว่าทุกครั้งที่เขาโทรมาหรือว่าเขาไลน์มานะคะเขาก็ไลน์มายืมเงินทุกครั้งนั่นหมายถึงว่าเขากำลังเดือดร้อน แต่ในความเป็นจริงค่ะ การที่คนเราเดือดร้อนสิ่งแรกที่จะต้องทำนั่นก็คือการช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปยืมเงินคนอื่น ถ้าครั้งแรกที่เรายืมอะค่ะ มันอยู่ในระยะเวลาที่มันห่างกัน แล้วก็คือทุกครั้งที่มีทุกข์มีสุขเรามาร่วมมาแชร์กัน อันนี้มันก็เป็นภาวะปกติของเพื่อน แต่ในกรณีนี้ค่ะ คือ ไลน์มายืมเงินทุกๆหนึ่งเดือนต่อให้ไม่ได้ก็จะไลน์มาตลอดอะค่ะ บอกให้ให้น้องบล็อกน้องก็บอกสงสารสงสารที่ไม่มีคนคบนะคะ แต่ topic ของนี้ก็คือเรื่องการที่เราคิดจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เราจะต้องทำเท่าที่มีกำลัง และไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิด หากวันหนึ่งเราช่วยเหลือเขาไม่ได้นะคะ ในกรณีนี้น้องรู้สึกผิด เพราะว่าทุกครั้งที่ไลน์มายืมเงิน น้องไม่สามารถที่จะให้ได้ เพราะว่าเคยให้ไปแล้วอะค่ะ เวลาคืนเงินมา มันไม่ได้ตามกำหนดเวลา มันทำให้แทนที่เขาจะลำบากกลายเป็นเราที่ลำบากจะต้องไปหยิบยืมต่ออีก เนื่องจากว่าเขาไม่ได้คืนตามกำหนดเวลา เพราะตอนที่ให้อะค่ะ เรากำหนดแล้วแหละว่าเฮ้ยถ้ากลับมาให้ในช่วงเวลาเหล่านี้มันจะทัน แต่เขาไม่ได้ให้ตามเวลา แล้วก็ให้ช้าตลอดอะค่ะ มันทำให้ เราเองเราจะต้อง เดือดร้อนไปยืมคนอื่นแทนอีกครั้ง ดังนั้นค่ะ วันนี้ค่ะสิ่งที่นีจะเล่านะคะ คือการที่เราอะค่ะ ต้องการที่จะดูแลใครสักคนหนึ่ง ถ้าหากเราทำไม่ได้ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เพราะทุกคนนะคะมีศักยภาพในการที่จะดูแลชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้ว ในกรณีนี้ก็เช่นกันนะคะ ที่เขามายืมเงินน้องอะค่ะ ในความเป็นจริงแล้วการที่คนเราอะค่ะ หยิบยืมเงินคนอื่นอะไม่ใช่เรื่องผิดปกติ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่าเราชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่จะไม่ใช่ทุกเดือน และแต่จะไม่ใช่กับคนคนเดียวในทุกๆครั้งอะค่ะ ในกรณีนี้มันเป็นคนคนเดียวที่เขามายืมมายืมตลอด เพราะว่ายืมแล้วเคยได้อะค่ะ แล้วครั้งต่อมาคือในหนึ่งหนึ่งเดือนถัดมาก็ยืมหนึ่งเดือนถัดมาก็ยืม นั่นแสดงว่าเขาใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ในภาวะปกติที่จะช่วยเหลือตัวเอง นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่นี้ให้สังเกตนะคะว่าการที่เราจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งอะ เราต้องหยิบยื่นเหมือนการไปตกเบ็ดอะค่ะ เราจะต้องหยิบยื่นเบ็ดให้เขา เราจะไม่ได้หยิบยื่นปลาให้เขา เพราะท้ายที่สุดแล้ว ปลาที่เขาได้เขาเอาไปกินหมด เขาก็ไม่รู้จักวิธีหาปลาอยู่ดี ดังนั้น ณตอนนี้ค่ะ สิ่งที่จะทำให้ น้องรู้สึกดีขึ้น นั่นก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดหากเราช่วยเหลือใครไม่ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วต่อให้เราช่วยเหลือเขาไม่ได้ เขาจะมีวิธีการที่จะไปช่วยเหลือตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดที่จะทำให้ตัวเองอยู่รอด ซึ่งไม่ใช่เราอะค่ะ เป็นผู้อุปถัมภ์ การที่มีศักยภาพในการที่จะดูแลชีวิตของตัวเอง เราไม่สามารถเอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะในเรื่องของการดูแลตัวเอง เรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน หรือแม้แต่เรื่องความเป็นอยู่ เราสามารถที่จะหยิบยืมผู้คนได้ แต่เราจะไม่สามารถทำได้จนเป็นปกติวิสัย ถ้าการทำที่เป็นปกติวิสัยนั่นหมายถึงเขาไม่ยินดีที่จะช่วยเหลือตัวเอง หรือภาวะที่ที่อาจารย์นีเคยเล่าว่าคือการล้มทับคนอื่น นั่นก็คือการไม่ได้คิดจะพึ่งพิงตัวเอง การล้มทับเพื่อที่จะปล่อยให้ความเดือดร้อนไปเป็นของคนอื่น แล้วตัวเองอยู่รอด ทุกครั้งที่รู้สึกผิดนี่ก็มักจะบอกตั้มเสมอว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้สึกผิด เพราะการดูแลคนอื่นนะคะให้ดูแลเท่าที่เรามีกำลัง ให้ดูแลเท่าที่เราอะค่ะไม่เดือดร้อน ถ้าเมื่อไหร่การดูแลนั้นสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง จริงๆแล้วในทางของศาสนาถือว่าเป็นบาปด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น แต่เราเบียดเบียนชีวิตตัวเอง การเบียดเบียนชีวิตตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้ ความสุขในตัวของเราอะหล่นหายไปด้วย เพราะจริงๆแล้วไม่มีใครชอบที่ให้ตัวเองอะเป็นผู้เดือดร้อน ถ้าวันหนึ่งที่เราทำให้ตัวเองเดือดร้อน และเป็นการเบียดเบียนตัวเอง นั่นหมายถึงภาวะการขาดแคลนมันจะเกิดขึ้น และภาวะการขาดแคลนเกิดขึ้น ความลำบากจะก่อเกิดในหัวใจของเรา เราจะไม่สามารถที่จะจัดการจัดการหรือดูแลผู้คนได้ เนื่องจากว่าเราเองเรายังต้องการอยู่ไม่ขาด เพราะจริงๆแล้วการช่วยเหลือผู้คนนะคะ เหมือนกับน้ำหนึ่งแก้ว ถ้าน้ำของเราไม่เต็ม เราไม่สามารถจะไปเทให้คนอื่น ถึงแม้เราจะตั้งใจอยากจะแบ่งจ่ายให้เท ใจของเราอ่ะมันจะพร่องแล้วมันจะขาด และท้ายที่สุดสิ่งที่เราทำก็จะไม่เป็นประโยชน์ เพราะมันไม่ได้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่เราต้องการ และอีกอย่าง ณ เวลาที่เราช่วยเขาไม่ได้อะค่ะ จริงๆไม่ได้เป็นความผิดของเรา แต่มันเป็นภาวะที่เขาจะต้องดูแลตัวเอง และท้ายที่สุดเขาจะดิ้นรนเพื่อช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องรู้สึกผิด แต่ขออย่างเดียวว่าให้เราอะค่ะ ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุด และการดูแลตัวเองนั้นล่ะค่ะ ไม่เป็นภาระคนอื่น ก็เทียบเท่ากับการได้ช่วยเหลือผู้คนได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ที่นี้ได้จากการที่น้องของนีนะคะ น้องตั้มนะคะ ด้วยความที่เป็นคนจิตใจดี แล้วคือเวลามีคนมายืมตังค์แล้วรู้สึกผิด นี่แค่อยากจะบอกว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้สึกผิด เพราะทุกๆคนมีภาวะของการที่จะต้องดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเอง ถ้าวันนี้เขายังดูแลตัวเองไม่ได้ เป็นสิ่งที่เขาจะต้องไปฝึกไปหาทางเพื่อจะปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเอง ให้ดูแลตัวเองให้ได้อะค่ะ ไม่ใช่การมาพึ่งพิงคนอื่น เพราะท้ายที่สุดสิ่งที่เขาคิดถึงคือเขาจะคิดถึงเราแค่เวลาเดือดร้อน แต่เวลาที่เขามีความสุขก็ยังไม่เคยเห็นเขาได้ติดต่อกลับมา อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นีได้จากการที่นีได้พูดคุยกับน้องนะคะ การใช้ชีวิตที่นีเอามาเป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวัน นีหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับใครสักคน และสามารถทำให้ใครบางคนนะคะ มีมุมมองการใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไป นี่จะดีใจมากเลย แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ